อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยการไม่หวังอะไร รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น อย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ มีความหมายมากมายจริงๆ มีใครบางคนในคำนิยามว่ารักคือความสุขแตกต่างกับฉันที่มองว่ารักคือความสุข อาจจะมีบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมาอาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น อย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ ขอเสียงไมค์ตัวนี้ขึ้นหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ มีความหมายมากมายจริงๆ Hello, test, test, one, check. Sister พร้อมแล้วค่ะ Sister, sister. Sister, sister. Sister, sister. เธอเป็นอย่างไรจาก วันที่สองเราไกลห่างคนคนนี้มันมีชีวิตไม่เหมือนเดิม เจอใครต่อใครกี่คนก็ถามถึงเรื่องเธอคำตอบของฉันมีเพียงรอยยิ้มแต่ที่จริงแล้วใครเลยจะรู้ ว่าใจฉันอ่อนแอ กับคำว่าเปลี่ยนแปลง ที่คิดจะลืมมันยังคงใจไม่ไหว ให้ทำว่าเกลียดเธอให้ทำว่าแค้นเธอ พูดตรงๆแค่คิดยังไม่กล้าพอ ที่อยากถามเธอ เธออยู่ตรงนั้นเองไม่ลืมหัวใจ ฉันมีใครดูแลเธอหรือเปล่า ทำได้เท่าฉันหรือเปล่า ส่วนคนอย่างฉันก็เหงามันเรื่อยไป ยังใช้เวลาเยียวยาทุกสิ่ง มันยากจริงๆอยากลืมใจฉันมันกลับจำ พอมองกลับไปโชคดีแค่ไหนที่มีเธอที่ได้เรียนรู้ในคำว่ารักเป็นเช่นไร วันวานที่ดีแค่ในส่วนลึกตรงกลางใจหลับตาฝันก็ยังคงยิ้ม แต่ที่จริงแล้วใครเลยจะรู้ ว่าใจฉันอ่อนแอ กับคำว่าเปลี่ยนแปลง ที่คิดจะลืมมันยังคงใจไม่ไหว คำว่าเกลียดเธอให้คำว่าแค้นเธอ พูดตรงๆแค่คิดยังไม่กล้าพอ ที่อยากถามเธอ เธออยู่ตรงนั้นเองไม่ลืมหัวใจ ตรงนั้นมีใครดูแลเธอหรือเปล่าทำได้เท่าฉันหรือเปล่า ส่วนคนอย่างฉันก็เหงามันเรื่อยไป ยังใช้เวลาเยียวยาทุกสิ่ง มันยากจริงๆอยากลืมใจฉันมันกลับจำ เธออยู่ตรงนั้นเหนื่อยไหมเรื่องหัวใจ ตรงนั้นมีใครดูแลเธอหรือเปล่า ทำได้เท่าฉันหรือเปล่า ส่วนคนอย่างฉันก็รู้มันเรื่อยไป ยังใช้เวลาเยียวยาทุกสิ่ง มันยากจริงอยากฝึกใจฉันมันกลับจำ สวัสดีค่ะ พวกเราวง Zizters ค่ะ ก่อนที่จะไปฟังเพลงต่อไป พวกเราขอขอบคุณ K-Space T-Rex และกรรมการทุกท่านด้วยนะคะ
ไปมันกับเพลงต่อไปของเรากันเลยนะคะ
ฉันนั้นพยายามจะตัด แต่เธอก็พยายามจะติด
คิดบ้างไหมว่ามันผิด ที่จะยัง มีเยื่อใย
อยากคนไหนที่ต้องลบเธอจากสมองความทรงจำข้างในมันเอาแต่มองคุณเรื่องราวของเธอขึ้นมาวนเวียนเรื่อยไปซ้ำๆ ยิ่งที่ยังใกล้กันก็ยิ่งไม่ง่าย เข้าใจไหมว่าคนที่ถูกทิ้งไป ยังต้องมีบาดใจยังคอยดูแล ฉันพยายามจะตัด แต่เธอก็พยายามจะติด
คิดบ้างไหมว่ามันผิด ที่เธอยังมีเยื่อใย
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน ไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอ
ไม่รักไม่ต้องมาโทรตามจะไปได้ไหมเพราะเสียงเดิมๆของเธอมันทำให้ยิ่งปวดใจหยุดได้ไหมสักที เธอไม่รักก็ปล่อยกันไป เธอยังส่งข้อความเดิมๆเข้ามาแต่ยังใครก็พูดว่าเธอปากจางอยู่คนเดียวได้ไหมเมื่อไม่มีเธอเหมือนอย่างวันนั้น
สุดท้ายเธอต้องการอะไร อยากให้เธอได้รู้ได้รับเอาไว้ แต่คือที่ฉันไม่เคยต้องการ
ฉันพยายามจะตัด แต่เธอก็พยายามจะติด คิดบ้างไหมว่ามันผิด ที่เธอยังมีเยื่อใย
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน ไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอ
ไม่รักไม่ต้องมาทวงมาตามจะไปได้ไหมเพราะเสียงเดิมๆของเธอมันทำให้ยิ่งปวดใจหยุดได้ไหมสักที เธอไม่รักก็ปล่อยกันไป ให้เธอคงคิดว่าฉันง่ายบอกลาจะไปง่ายๆและเธอก็มาง่ายๆเธอทำแบบนี้ไม่ได้ก็เธอมันเสียนิสัยเคยเจอของแกอยากจะลืมอยากจะเลือนอยากจะลบจะจบอยากจะหนีไปให้ไกลอย่ามาเจอให้วุ่นวายให้ฉันคงรับไม่ไหวอยากจะมาก็มาอยากจะไปก็ไปไม่เคยนึกถึงหัวใจ It's hard you may have lied to me once but I won't let you lie to me forever.
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน ไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้น เพราะใจฉันยังอ่อนแอ
ไม่รักไม่ต้องมาทวงมาตามจะไปได้ไหมเพราะเสียงเดิมๆของเธอมันทำให้ยิ่งปวดใจหยุดได้ไหมสักที เธอไม่รักก็ปล่อยกัน
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่ ไม่ต้องมาพูดให้ฉันไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอ
ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาตามปล่อยดีไหมเพราะสีดำๆของเธอมันทำให้เจ็บหัวใจหยุดได้ไหมสักที เธอไม่รักก็ปล่อยกันไป
ปล่อยกันไป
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 ขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจพวกเราวง Zizters ด้วยนะคะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องๆวง Zizters ค่ะ เชิญน้องๆด้านหน้าเวทีเลยนะคะ ระหว่างที่รอน้องๆเนี่ยค่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ กิจกรรมเดือนธันวาคมของเราเลยค่ะ กับการประกวด cover dance นะคะ เรียนเชิญทุกท่านมาร่วมให้กำลังใจน้องๆด้วยค่ะ รวมไปถึงกิจกรรมดีๆนะคะ ที่ K-Space ของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเต้นแอโรบิกนะคะ จัดทุกวันศุกร์และวันอาทิตย์เวลา สิบแปดนาฬิกาแวะมาได้นะคะ เชิญน้องๆด้านหน้าเวทีเลยค่ะ เชิญค่ะ มากันครบแล้วนะคะ อ่าโอเค เดี๋ยวขอความคิดเห็นจากท่านคณะกรรมการนะคะ เชิญพี่ซอฟค่ะ
สวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับโอ้โหเหงื่อซกกันเลย <laughs> โอ้ สุดยอดมากฮะพลังมาเต็มมากครับ วงนี้พี่ชื่นชมความ เรียกว่าไงนะใจกล้านะใจกล้าแล้วก็ชื่นชมคนที่เรียบเรียงด้วยนะครับคนเรียบเรียงเก่งมากไม่ไม่รู้ว่าใครนะไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ปกครองหรือเป็นครูอะไรก็ไม่รู้นะแต่เก่งมาก เพราะว่าเขา เขาดู skill ของแต่ละคนแล้วอะแบบเท่าเนี้ยแล้วเขาเอาแบบความพอดีอะไม่ไม่ใส่เกินไปแบบบางทีใส่เกินอยากให้โซโล่เยอะๆมันอาจจะแบบกลายเป็นเอ่อเกินตัวเกินตัวใช่พี่ อันนี้คือผมผมยอมยอมความที่แบบเขาเก่งจริงๆแล้วก็น้องๆถ่ายทอดออกมาได้ดีทุกคนเลยนะครับ สมวัยมากคือวัยนี้คือพี่ชื่นชมเลยว่าเกินตัวมากๆก็ โหไม่แทบจะไม่มีข้อติจริงๆนะถ้าสำหรับวงนี้นะ ประมาณนี้เลยพี่พี่ชื่อพี่ขอให้โชคดีแล้วกัน <laughs> ครับผม
ขอบคุณความคิดเห็นจากพี่ซอฟมากค่ะ เดี๋ยวเชิญน้องๆด้านขวามือเลยนะคะ และช่วงนี้เลยนะคะ ขอส่งต่อให้กับน้องๆ